สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพามาติดตามผลการชำ หรือว่าตอนแบบง่ายๆ สำหรับการปลูกไผ่ครับ อันนี้เป็นไผ่ที่เฮาตอนไว้นะครับ กิมซุงนะครับ มาเบิ่งครับ หลังจากที่ผ่านไป หลังจากที่คลิปนั้นนะ เฮาได้เฮ็ดนะครับ การตอนไปแล้ว ทีนี้เบิ่งติดตามผลครับ อันนี้มาชำไว้สิครับ เอาขุยมะพร้าวทับไว้ครับ มันสิออกฮาก ไปติดตามเบิ่งครับ แล้วก็ถอนขึ้นมา เอาจักกิ่งหนึ่งครับ เฮ็ดเบิ่งตัวอย่าง รากนะสิหลายครับ ขาดบ่เนาะ เอาง่ายๆ ครับ กิ่งง่ายๆ แล้วกัน นี่ครับ นี่ครับ มารากก็สิเกิดมาครับ เห็นไหมครับ นี่ ตามผล นี่ก็ลงถุงชำปลูกไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับ มีอยู่หลายกิ่งครับ เอาชำไว้ ต้องใส่ขวดทับกันนะครับ นี่ครับ ออกฮากแล้ว นี่ครับ เราก็สามารถเอาไปลงถุงปลูกได้เลยครับ ครับ เอามาติดตามครับ นี่ครับ ออกฮาก พร้อมที่จะปลูกได้นะครับ การง่ายๆ ครับ การตอน ทิ้งไว้ประมาณ 30 ถึง 40 มื้อก็ออกฮาก เราก็เอาไปลงถุงชำไว้หรือสิลงปลูกได้เลยก็ได้ครับ ครับ สำหรับที่นี่ก็มาติดตามเบิ่ง จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่เฮานำมาฝากพี่น้องเกษตรกร เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ดีๆ สำหรับการเกษตรเฮาครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบการอัดคลิปนะครับ เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปหน้า เฮาสิพามาแนะนำหยังครับ สวัสดีครับ